สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ แล้วก็เกม Food Fantasy Server จีนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมารีวิว patch นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับสำหรับ week นี้เนี่ย กิจกรรมที่มาใหม่นะครับ ก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่ 3 ตัวด้วยกันเลยนะครับ แบ่งเป็นตัว UR 1 ตัว SR 1 ตัว แล้วก็ตัว R 1 ตัวนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมต่างๆใน week นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะครับ ผมจะพูดถึงกิจกรรมประจำเดือนก่อนเลยนะครับ ที่ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันมาทุกเดือนอยู่แล้วกับกิจกรรม Harvest Diary นะครับ ก็เดือนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ อยู่กับ SR Chewing Gum หรือว่าพี่หมากฝรั่งนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง skill พี่เขาคร่าวๆแล้วกันครับ ก็ไม่ต้องคาดหวังความเก่งมากนะครับ เพราะว่าตัว Diary เนี่ยค่อนข้างเป็นคอลเลกชันทุกตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค มาที่ skill basic ของพี่หมากฝรั่งนะครับ เขาเนี่ยจะโจมตีนะครับ 1 เป้าหมายที่พลังโจมตีสูงที่สุด และทำการลดเกจพลังงานเป้าหมายนะครับ 15 หน่วยในเลเวลที่ 1 นะครับ ที่เลเวลสูงสุดนะครับ จะทำการลดเกจพลังงานเป้าหมายลง 35 หน่วยครับ ก็เป็น skill โจมตี 1 เป้า แล้วก็ลดเกจพลังงานนะครับ ต่อไป skill พลังงานนะครับ Chewing Gum เนี่ยจะทำการโจมตีหมู่นะครับแก่ศัตรูทั้งหมด และทำการใส่สถานะ stun นะครับ
これで
เป็นระยะเวลา 3 วินาที
いいのかな。
ก็เป็น skill หมู่ที่ติดสถานะ แล้วก็ skill ปกติเนี่ยก็เป็นการลดเกจพลังงานนะครับ ก็เฉยๆนะสำหรับผมก็เป็นตัวคอลเลกชันอีกแล้วอ่ะ ถามว่าถ้าจะสามารถลงที่ไหนได้ก็คงจะเป็นพวกPeach Match Up หรือว่า Arena อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอจะลงได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีลดเกจแล้วก็มีสถานะ stun ด้วย โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงกิจอื่นต่อไปเลยครับอันนี้ก็เป็นกิจ ล็อกอินแจกของนะครับ รายวันปกติทั่วไปก็แจก 3 วันนะครับ กดรับมาก่อนเลย ส่วนอันนี้นะครับ เป็นกิจแลกของนะครับ ซึ่งไอเทมที่เอามาแลกเนี่ย จะเป็นไอเทมที่ drop จากการลงนะครับ ด่านทั่วไปเลยนะครับ ก็สามารถเอามาฟาร์มทรัพยากรได้ครับ ก็มีของแลกน่าสนใจอยู่มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นผู้กระจกนะครับตัว Artifact SR กระเทียม หรือว่าเป็นที่คีบโทกิสีทองนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว ต่อไปอันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในส่วนของบอกาชานะครับ เราข้ามไปที่กิจต่อไปก่อนเลยครับ โอเค กิจนี้นะครับก็เป็นกิจ Dungeon นะครับ Skin Story ของ SRJ Boss นั่นเองนะครับ ซึ่ง กิจนี้เนี่ยเป็นกิจ rerun นะครับ เพราะว่า เจ๊แก skin เจ๊แกเนี่ยเคยเข้ามาแล้วเมื่อนานมากนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยยังดองอยู่นะครับ ก็คือเรายังไม่ได้นะครับ skin นี้ก็ เป็น skin ที่สวยเลยนะครับ เจ๊บอสผมยาว ต่อไปเราจะมาพูดถึงนะครับบ่อกาชานะครับใน week นี้ หลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้มี banner บ่อกาชาใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมในหน้านี้ถึงไม่มีนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับของเกมที่เกมนะครับจะทำการอัปเดตบ่อถาวรสักทีนะครับ ก็ 2 ตัวครับ UR นะครับ Raindrop Cake แล้วก็ Toso นะครับ เข้าบ่อถาวรนะครับ บ่อปกติถาวร และเพิ่ม rate up ในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็ นี่เลยครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ก็โอ้โห เป็น UR ที่แบบเก่ากึกนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยจะมีใครใช้แล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาในบ่อปกตินะครับ นะครับ ถ้าใครอยากเปิดนะครับ ก็เปิดในช่วง rate นี้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าถ้านอก rate เนี่ย อยู่ถาวรก็จริง แต่ไม่รู้ว่า rate จะอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะประมาณ บิบิมบับ หรือว่าพวก lobster อย่างเงี้ย ก็คือน้อยมากครับ ก็คืออย่าหวังเลยว่าจะได้นะครับ โอเค ต่อไปก็มาถึง main หลักของ week นี้แล้วนะครับ กับกิจกรรม Carnival นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยครับว่า มันเล่นยังไงแต่ผมขอกล่าวก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้มาเป็นครั้งแรกนะครับของเซิร์ฟเวอร์จีน กิจกรรมนี้คือเคยมาแล้วถึง2ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ย จะเป็น มาพร้อมกับ UR ตัวใหม่ก็คือ Vegetable Spring Roll นะครับ หรือพี่ปอเปี๊ยะที่เป็นตัวหัวเขียวๆใส่แว่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ แต่ตัวพี่เขาผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดู ตัวนี้นั่นเอง ก็คือว่ากิจกรรมที่มาครั้งแรกเนี่ย มันจะมาเป็นในรูปแบบของวงล้อ skin นะครับ เป็น format เดียวกับวงล้อ skin แต่ว่า ไอของสุ่มนะครับ เราจะทำได้จาก quest รายวันของเขานะครับ ไม่ใช่ quest รายวันที่เราทำปกตินะครับ ก็จะได้ของสุ่มมาแล้วเอาของเนี่ยไปสุ่มวงล้อใช่ไหมครับ ก็จะมีโอกาสได้ตั๋วพิเศษครับ เอาไปแลกถุง ซึ่งถุงในถุงนี้ก็จะมี UR ตัวพิเศษให้เราเลือกครับ ซึ่งก็จะมีตัว พี่ปอเปี๊ยะด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยจะเป็น skin rerun ของ skin เต้าหู้เค็มนะครับ เอ้ยเต้าหู้ยี้นะครับ skin ละครสัตว์นะครับ ใช่ ส่วนรอบที่2นะครับ จะเป็นกิจกรรม Carnival ของ skin น้ำบ๊วยนั่นเองนะครับ ที่เพิ่งผ่านไปไม่นานนี้นะครับ โดย UR ตัวพิเศษในกิจกรรมนั้นก็คือ UR White Truffle นั่นเองครับ ส่วนในรอบนี้นะครับ กิจกรรมนะครับ เป็นคล้ายๆ format เดียวกันเลย แต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนหน้า UI ใหม่นะครับ ของกิจกรรม ซึ่งถ้าผมเปิดให้ดูทุกคนจะต้องคุ้นมาก เพราะว่าเป็นกิจกรรม <laughs> เป็น UI เดียวกับกิจกรรมที่กำลังมีในเซิร์ฟเวอร์ Global ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ นี่ ก็จะเห็นว่าหน้า UI กิจกรรมอันเนี้ยเป็น UI กิจกรรมเดียวกับกิจกรรม ranking แบบพวกบอร์ดกระดานเกมใช่ไหมครับ แต่พอเรากดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ กิจกรรม Wonderland หรือเปล่านะครับ โอเค โอเคครับ เรามาอธิบายส่วนเลยครับ ก็ เริ่มที่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะคือกิจกรรมภารกิจรายวันนะครับ ที่ถ้าเราทำเนี่ยเราก็จะได้ตัวไอเทมนะครับ ไปสุ่มตัว ผมขอเรียกว่าบ่อกาชาคาร์นิวัลแล้วกันครับ อันเมื่อกี้ โอเค ก็ quest เนี่ยไม่ได้ยากนะครับ ก็ โดยรวม 1 วันเนี่ยเขาจะแจกทั้งหมด ถ้าเราทำทุก quest สำเร็จนะครับ จะแจก 11 เหรียญนะครับ เรามาดู quest ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ทำไปแล้วประมาณนึงนะครับ โอเค มี เคลียร์ด่านนะครับ 10 ครั้ง นะครับสำเร็จภารกิจเติมให้เต็ม 3 ครั้ง ส่งออเดอร์สาธารณะ 2 ครั้งครับ แล้วก็ทำภารกิจร้านอาหาร 1 อัน ต่อสู้ใน arena 10 ครั้ง แล้วก็ ส่งเรือบิน 2 ครั้งนะครับ และอันนี้ที่น่าจะยากสุดเลยนะครับ ก็คือ ใช้เพชร 200 ใน 1 วันนะครับ โอ้โห ก็คือ ใครจะใช้เพชร 200 ใน 1 วันนะครับ โอ้โห ต้องเป็นวานแน่นอนนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันแจก 11 เหรียญใช่ไหมครับ และกิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมด 7 วัน เพราะงั้นเนี่ยเกมจะแจกให้เราฟรีนะครับ 77 เหรียญ แต่ว่า <laughs> เรามาดูในส่วนนี้กันเลยครับ ก็คือส่วนบ่อกาชาใช่ไหมครับ บ่อกาชานึงเนี่ยมีทั้งหมด 50 ครั้งครับ ในหนึ่งราวนะครับ มี 50 ครั้ง ซึ่ง เกมอ่ะแจกให้เรา 77 ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถเปิดได้แน่ๆนะครับ แบบเหมานะครับ 1 รอบเท่านั้น ซึ่ง บอกเลยว่า ไอตัวพี่ Apricot Candy เนี่ยครับ ซึ่งเป็นตัว UR ตัวใหม่นะครับ การที่จะได้ตัวพี่เขาจริงๆเนี่ย อยู่ในราวที่ 4 นะครับ นี่ราวที่ 4 ครับ ได้เป็นตัวจริงๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ยังไงครับ ก็ต้องเปย์แน่นอนนะครับ ซึ่งเราสามารถเปย์ได้จากทางส่วนไหนบ้าง ผมก็จะพาไปดูนะครับ โอเค นี่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมเข้าผิด นี่ เราสามารถเปย์เหรียญนะครับ ได้จากตรงช่องทางนี้นะครับ ผ่านเพชรนะครับ ซื้อทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ ใช้ 30 เพชรต่อ 1 ครั้ง ก็จะตกประมาณ 900 เพชรนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็มีข้อสงสัยอยู่ว่ามันรีตามวันไหมนะครับ หรือว่า 30 ครั้งแล้วก็ หมดกิจกรรมก็คือซื้อได้แค่ 30 ครั้งนะครับ ก็งั้นผมจะทำการซื้อไว้ สัก 1 อัน โอเค ต่อไปก็ นั่นแหละครับ เปย์ยับยับนะครับ แพ็คเพชร เอ้ย แพ็คเงินจริงนะครับ ก็ ใครสนใจก็สายเปย์อยากได้พี่ Apricot Candy ดาวเยอะๆนะครับ จัดได้เลยแน่นอนนะครับ โอเค กลับมาที่บ่อกาชากันต่อครับ ก็จะเห็นได้ว่า format เนี่ยมันจะเหมือนกับบ่อ Fish and Chip เป๊ะเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราได้รางวัล rare แล้วเนี่ยก็บ่อก็จะไม่รีนะครับ บ่อก็จะรี auto เมื่อเราทำการเหมา item ทุกอย่างในบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยรีบไปเลยลืมกล่าวไปเลยว่า UR ตัวใหม่แล้วก็ ตัว R ตัวใหม่เนี่ยที่มาในบ่อนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงของรางวัลใหญ่ในแต่ละรอบก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับ ก็ของรางวัลใหญ่เลยของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ UR Apricot Candy นะครับ สาย Attack นะครับ ซึ่งหลายคนนะคงจะเห็นแล้ว เพราะว่า ตัวนี้นะครับไม่ได้เข้าเซิร์ฟจีนเป็นที่แรกนะครับ พี่แกเนี่ยไปเข้าที่เซิร์ฟญี่ปุ่นก่อนนะครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็คือกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น ranking แบบตัว โซเมงหรือ White Truffle นะครับ ส่วน ก็จะมีความได้ง่ายกว่านะครับ ในความคิดผมก็คือ มาทำแบบนี้เนี่ยได้ยากนะครับ ในกิจกรรมแบบ บ่อกาชาสุ่มอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง skill ทั้ง2ตัวทีหลังเลยนะครับ เอามาพูดถึงตัวต่อไปก็คือตัว R ตัวระดับ R นะครับ สาย Attack เช่นเดียวกันนะครับ น้องโมจิครับ ก็ตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าไม่มี spoil หลุดออกมาเลยนะครับ ว่า น้องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็คือมาถึงก็คือ Official ปล่อยออกมาเลยนะครับ เป็น ตัวละครระดับ R นะครับ ในโอ้โหหลายพันปีมากครับกว่าจะมา โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็น skin พิเศษนะครับ ของ ตัวละครระดับ R นะครับ เอแคลร์นั่นเองนะครับ เป็น skin นักดนตรีนะครับ ตีกลองก็ เป็นรางวัลพิเศษนะครับ ที่อยู่ในรอบที่3โอเคครับ ตอนนี้เราก็พูดถึงของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะพูดถึง ตัว item ตั๋วพิเศษนะครับ ในกิจกรรมนี้นะครับ ว่า มันใช้ยังไงหลายคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ กับตัวตั๋วตัวนี้นะครับว่า เอ๊ะ มันคือตั๋วอะไรแล้วเอาไปใช้ยังไงนะครับ ก็ ตัวตั๋วนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสุ่มได้นะครับ เราจะสามารถสะสมนะครับ แล้วก็ไปแลกนะครับ เป็น ของรางวัลพิเศษได้ครับ ซึ่งของรางวัลพิเศษเนี่ย ก็จะมีชิ้นส่วนนะครับ ตัว UR Apricot Candy นะครับ หรือแลกเป็นตัวเลยก็ได้ ใช้เพียงแค่ 3 ตั๋วเท่านั้น ถ้าเกิดในบ่อแรกเมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าเราไปไม่ถึงการันตี แต่เราได้ตั๋วนะครับ 3 ใบ เราก็ไปแลกตัวพี่แกได้เลยนะครับ ก็เอาจริงก็ถ้าเป็นตัวเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าจะทำดาวเยอะๆเนี่ย ผมว่าเปย์ใช้การเปย์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค ก็ของรางวัลใหญ่อีกอย่าง หนึ่งนะครับ ก็คือตัวถุงนี้นะครับ Carnival Lucky Bag นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 อันนะครับ อันแรกนะครับ ใช้ทั้งหมด 80 ชิ้นนะครับ ตั๋ว 80 ชิ้น Carnival Fest Lucky Bag นะครับ สามารถแลกได้ 1 ครั้ง ถามว่าเราเปิดแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือว่า เราจะสามารถเลือกได้นะครับตัว UR ตัวพิเศษนะครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นตัว ranking ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่พิซซ่า ไก่งวงนะครับ เจมาโปโทฟู oyster ซูเฟ่หรือว่าชาหลงจิง แล้วก็ตัว Apricot Candy นะครับ เราสามารถเลือกได้เลย 1 ตัวนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดถุงนี้นะครับ Carnival Face Lucky Bag นะครับ ต่อมาที่ถุงที่ 2 นะครับ ใช้ 110 ตัวเลยนะครับ Carnival Fragment Lucky Bag นะครับ สามารถแลกได้ 1 ครั้งเช่นเดียวกัน ซึ่งในถุงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกเศษตัวไหนนะครับ ก็เป็นตัวละครเดียวกับตัวละครที่อยู่ในถุง Carnival Face Bag นะครับ แต่ว่าจะได้เป็นเศษแทนนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 80 เศษนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูส่วนอื่นนะครับ ว่ามีอะไรให้แลกมั่ง ครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับผมก็เป็นกิจกรรมที่ใช้เงินเปย์เยอะนะครับ แล้วก็ตัวใหม่เนี่ยถ้าเกิดใครเป็นสายสะสมเนี่ยก็พยายามสุ่มตั๋วนะครับ ให้ได้3ตั๋วแล้วก็ไปแลกมาแบบเอามาสะสมเล่นๆนะครับสักตัวหนึ่งโอเค ก็โดยภาพรวมของกิจกรรมเนี่ยจบแล้วแต่ว่าเราจะไปที่ส่วนของการรีวิว skill นะครับ ของตัวพี่ UR สาย Attack Apricot Candy นะครับ นี่อันนี้คือร่าง basic ของพี่เขานะครับ ส่วนร่าง Ascent ของพี่เขาเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนนารูโตะมากนะครับ <laughs> หน้าตานี่คือใช่เลยนะครับ โอเค เรามาดูที่ skill basic ของพี่เขากันก่อนเลยนะครับ อันนี้โจมตีปกตินะครับ skill basic ปุ๊บ สวยมากนะครับ อันนี้ผมชอบมากคือแบบมีการเล่นสีตาม candy ด้วยนะครับ skill basic ของพี่แกนะครับ พี่แกจะทำการโจมตีนะครับ1เป้าหมายนะครับ ที่ใกล้ที่สุดและทำการนะครับเพิ่ม attack speed ตัวเองและ damage ที่ตัวเองได้รับนะครับ 15% เป็นระยะเวลา 3 วินาที และเมื่ออัพ skill สูงสุดเนี่ย พี่แกจะทำการเพิ่ม attack speed ให้ตัวเองนะครับ 35% แล้วก็ damage ที่ตัวเองได้รับเนี่ย 35% เช่นเดียวกันครับ 3 วินาทีก็เป็นตัว damage นะครับ ที่มี skill เพิ่ม attack speed ตัวเอง แต่ว่ามี skill ทำให้ตัวเองนิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเอะหนึ่งแล้วนะครับ มี skill ที่ทำตัวเองนิ่มขึ้นด้วย ต่อไปที่ skill Energy นะครับแปลงร่างเป็นนารูโตะนะครับ แล้วต่อยอย่างด้วยความรุนแรงนะครับ skill Energy ของพี่แกนะครับ โจมตี1เป้าหมายเช่นเดียวกันครับ ศัตรูที่ใกล้ที่สุดนะครับ และทำการลด defense นะครับของเป้าหมายลง 10% นะครับ เป็นระยะเวลา 4 วินาที พร้อมกับทำให้ตัวเองนะครับ การโจมตีปกติ 4 ครั้งถัดไปเนี่ยจะติด Critical แน่นอนนะครับ skill นี้เมื่ออัพถึงเลเวลสูงสุดนะครับ จะทำการลดเกราะศัตรูนะครับ 50% ด้วยการ 4 วินาทีนะครับ ส่วน buff ตีติด cri เนี่ยก็ 4 ครั้งนะครับ ปกติ ซึ่ง เป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ ความแรงเนี่ยพอประมาณนะครับ แล้วก็ ที่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบก็คือว่า ตัว base ตัวเปอร์เซ็นต์ลด defense นะครับ แค่ 10%เท่านั้นในเลเวลแรก ซึ่ง ตัว UR ระดับหลังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาหลงจิง นัตโตะ หรือว่า ตัวอะไรนะ ครัวซอง หลงซีเคอร์แฮมนะครับ ก็คือทุกตัวเนี่ย base ลดเกราะเนี่ยจะอยู่ที่ 50% หมดแล้วนะครับ แต่พี่แกเนี่ยเริ่มมาที่ 10%เท่านั้น ถึงแม้ว่าอัพ skill ไปแล้วเนี่ย มันก็จะไปเพิ่ม เอ้ย มันก็จะไปลด 50% อยู่ดี แต่ว่า มันก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างครับ ก็คือต้องอัพดาวด้วย นะครับ ซึ่งกิจกรรมก็ทำยากอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ส่วน link skill เนี่ย คือก็ยังไม่มีตัวลิงก์ออกมานะครับ ตัวลิงก์ก็ยังไม่ออกมา แต่ว่า ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ ลด defense เนี่ยอยู่ที่ 20% และ max สูงสุดอยู่ที่ 60% นะครับ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดู FA นะครับ เป็นแมงมุมนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ยังไม่มี Artifact นะครับ ก็เพราะงั้นก็สามารถลุ้นได้ว่าพี่แกเนี่ย อาจจะเก่งที่ Artifact อีกแล้วเหรอครับ <laughs> เป็นตัวละครที่เก่ง Artifact อีกแล้วนะครับ หรือเปล่า ต่อไปที่น้องโมจินะครับ เป็นระดับ R นะครับ ซึ่ง skill อ่ะ มีความน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับผมเนี่ย แต่ว่าเราไม่สามารถดูหน้าน้องนะครับ แล้วผมก็จะเปิดตรงนี้นะครับ น้องโมจินะครับ skill โจมตีปกติ skill ปกติของน้องนะครับ จะทำการโจมตี1เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดนะครับ และทำการ stun เป้าหมาย 3 วินาที ก็เป็น skill ตีแล้วก็ปั๊บ stun เป้าหมายนะครับ น่าสนใจเลยนะครับ ต่อไป skill พลังงานนะครับ น่าสนใจมาก skill นี้นะครับ ไม่ได้น่าสนใจที่เอฟเฟกต์ครับ น่าสนใจที่ความแรงของน้องเนี่ยนะครับ น้องจะทำการโจมตี1เป้าหมายครับ 200% นะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ น้องจะทำการโจมตีเบิ้ลอีก1ฮิตนะครับ ความแรง 100% นะครับ โอ้เป็น skill โจมตีที่ถ้ารวมแล้วเนี่ยก็จะตกนะครับ ความแรงอยู่ที่ 300% เลยนะครับ ถ้าอัพสูงสุดเนี่ยฮิตแรกนะครับ น้องจะทำการโจมตีแรงถึง 360% เลย โอ้โห เป็นตัว damage ที่ แรงนะครับ แต่ว่า ด้วยความข้อจำกัดเป็นตัว R นะครับ ก็คงจะเป็นตัวสะสมอีกเช่นเดิมนะครับ ก็คงไม่ได้เอามาใช้อะไรนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็ตัว skin นะครับ แล้วก็ตัว UR ที่แจกในกิจกรรมนี้นะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาขอ พูดถึง กิจกรรมใน week หน้านะครับ ว่าอันนี้มาเดาๆเล่นๆนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะครับ ก็ หลายคนคงจะรู้แล้วนะครับสำหรับภาพนะครับที่มัน spoil ออกมาอย่างล้นหลามนะครับสำหรับตัวละครในเซตของชาอูหลงนะครับ แล้วก็มีตัวละครมากมายนะครับ UR แบบ ที่หลุดมาน่าจะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง ไม่ได้หลุดมาเป็นภาพเฉยๆนะครับ หลุดเข้ามาในเกมแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ว่ามันจะอยู่ในส่วนไหน แล้วก็ ถามว่ากิจกรรมตัว ชาอูหลงที่เป็น ranking เนี่ยที่เขาว่า spoil ว่าเป็นกิจกรรมแบบเดียวกับพิซซ่าเนี่ยจะเข้ามาใน week หน้าไหม ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เพราะว่า ไอตัว spoil ที่ผ่านมานะครับ มันจะมี skin ตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่เข้านะครับ เป็น skill ของตัวอุเมชูครับ
恩師様、お帰りなさいませ。
ไม่ได้มีหลุดมาในเกม แต่เป็นภาพหลุดมาครับ
何か
เป็น skill ดวงดาวของน้องอุเมชูนั่นเองซึ่งยังไม่ได้เข้าในเกมนะครับ
私にできることはありますか？
ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ อาทิตย์หน้าเขาอาจจะยืดไปอีกอาทิตย์นึงหรือเปล่า เพิ่มมี skin น้องอุเมชู แล้วก็ อาจจะเอาตัว อาซุกิเจลลี่เข้ามาหรือเปล่าครับ เป็นตัว UR ตัวใหม่นะครับ สายแท้ง ตัวนี้ครับ แต่ว่าน้องยังเป็นเงาอยู่เลยนะครับ น้องสายแท้งหัวแดงตัวนี้นะครับ อาจจะเข้ามาหรือเปล่า เป็นในรูปแบบของกิจกรรมอะไรดีอะ บอกกาชาหรอ แล้วก็มีกิจกรรม skin ของอุเมชูอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็เดาๆนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ rank ชาอูหลงตงติ่งเนี่ยอาจจะมาในอาทิตย์หน้าแล้วก็ได้นะครับ ซึ่ง ถามว่า rank พี่แกเนี่ยจะมีตัวอะไรมั่ง ก็ตอบไม่ค่อยได้เลยครับ เพราะว่าที่หลุดมาในไฟล์เกมเนี่ยในหน้าของตัวภูตปีศาจเนี่ย เยอะมากๆนะครับ เรามาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับ ตัวในเซตชาอูหลงเนี่ยไม่ได้มีนะครับสำหรับตัวไอเซนแต่ว่ามีตัวสาหร่ายนะครับ แล้วก็ ตัวปลาแมคเคอเรลนะครับ อันนี้หลุดมานานมากแล้วนะครับ ยังไม่เข้าเกมสักที แล้วก็มีตัวใหม่2ตัวนะครับ <laughs> ซึ่งก็ยังให้เป็นหน้าที่ของเสี่ยวหลงเปานะครับไปทำหน้าที่แทนก่อนนะครับ ต่อไปที่พูดตัวนี้นะครับ Queen Crush นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับในเซตของตัวชาอูหลง แต่ว่าจะมีตัวเซตญี่ปุ่น2ตัวซึ่งหลุดออกมานานแล้วนะครับ ก็คือตัวคาคิโกรินะครับ แล้วก็รามูเนะนะครับ ยังไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้ผมเฝ้ารอมากครับ น้องหัวฟ้าตัวนี้น่ารักมาก <laughs> โอเคครับ ต่อไป ตัว นี้นะครับ นี่ไงครับ มาแล้วนะครับสำหรับตัวเซตใหม่ที่มาพร้อมกับเซตชาอูหลงนะครับ ก็คือตัวผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวหลุดมาเยอะแยะเลยนะครับ ที่ยังไม่มีหน้าตานะครับ ต่อไปที่นี่เลย นี่ไงมาอีกตัวนึงแล้วนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะชื่อว่า เป่ยจิงเชดพอกนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นชื่อ Official ไหมนะครับ ก็ เป็นตัวละครที่อยู่ในเซตเดียวกับชาอูหลงตงติ่งนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหมนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับ โอเค ต่อไป นะครับ ก็ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ชาอูหลงตงติ่งนะครับ อ๋อน่าเสียดายเหมือนกันครับ เป็นตัว ranking ที่ตัว SA เนี่ยไม่ใช่ตัว rare นะครับ แล้วก็จะเห็นตัวอื่นเช่น อันนี้นะครับ จุนชาน Silver Needle Tea นะครับ ก็ น่าจะเป็นตัวที่มาคู่เป็นตัว SR ที่มาคู่กับตัว กิจกรรมชาอูหลงนะครับ เป็นตัว ranking ซึ่งถ้าเป็นพิซซ่าเนี่ยก็คงจะเป็นกิจ เปิดซองหรือเปิดอะไรสักอย่างนึงนะครับ ที่เปิดครบ100ครั้งนะครับการันตี100ครั้ง มีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว Royal Tea เอ้ย Royal Jelly นะครับ ซึ่งหลุดมานานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็แว่วๆมาว่าอาจจะเป็น ตัวในกิจกรรมนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับมีตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> ไปต่อนะครับในตัวไหนอีกอันนี้เป็น ตัวในกิจกรรมนี้เลยนะครับสำหรับ UR Apricot Candy แล้วก็ SR Chewing Gum ครับ ก็ทั้ง2ตัวเนี่ยได้พูดอาหารตัวแรไปทั้งคู่เลยนะครับ แต่ ต้องบอกเลยว่าตัวก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับทำไมได้พูดตัวแรไปก็ไม่รู้ ครับ ก็ โดยรวมนะครับวีคนี้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ UR ตัวใหม่ SR ตัวใหม่ R ตัวใหม่นะครับ ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรกิจกรรมนี้สามารถข้ามได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บพี่ Apricot Candy นะครับ สามารถนะครับจำที่ผมบอกไว้ไหมครับ3ตั๋วเท่านั้นนะครับ ไปแลกเป็น1ตัวเลยครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมลองเปิด test ให้ดูนะครับว่า rate จะแย่แค่ไหนนะครับ ซึ่งผมมีแค่4อันเท่านั้นนะครับทำ quest มา ไปเลย ปึ๊บ โอ้โห เกลือเลยนะครับ ได้ตังค์มานะครับ ปึ๊บ ต่อไป ได้ตั๋วร้านอาหารนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ตั๋วที่ใส่ SR ได้ตั๋วมาแล้วนะ โอ้ย ผมได้2ตั๋วเลยนะครับ แสดงว่าถ้าผมหาอีกตั๋วหนึ่งได้เนี่ย ผมก็จะได้แล้วนะครับสำหรับพี่ Apricot Candy นะครับ นี่แลกได้เลย1อ้าว <laughs> 1เศษนี่นะ เข้าใจผิด <laughs> เข้าใจผิดอีกแล้ว โอเค งั้น โอ้โห ขอโทษด้วยครับ เอาใหม่เลยนะครับ ก็คือว่า ถ้าใครอยากได้ตัว UR Apricot Candy นะครับ มีทางเดียวเท่านั้นคือคุณจะต้องไปถึงรอบ4ให้ได้นะครับ โอ้โห อย่างนี้ก็ หยาบแล้ว งานหยาบเลยนะครับ ก็คือแพงมาก เพราะว่า เกมเนี่ยแจกให้แค่ 77 อันเท่านั้น แล้วไปถึงรอบ4อ่ะ ต้องใช้ถึง 200 คือจะไปหาที่ไหนนะครับ ก็ โอเคครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับความเข้าใจผิดก็คือค่อนข้างเบลอหน่อย เพราะว่าตอนเช้านะครับ โอเค ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวีคหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ
王子様、それはダメなのです。あ、いえ、いいんです。好きにしてください。